ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Car Garage Hub แหล่งรวมข้อมูลข่าวสารและการรีวิวรถยนต์และยานพาหนะใหม่ล่าสุดที่ทุกคนรอคอย วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับรถจักรยานยนต์สายสปอร์ตขนาดกระทัดรัดที่เต็มไปด้วยพลังและเทคโนโลยีทันสมัยอย่าง Suzuki RM50 Trick 2026 ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งสายลุยและสายชื่นชอบความคล่องตัว รุ่นนี้ถือเป็นหนึ่งในผลงานที่ทาง Suzuki ทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อยกระดับมาตรฐานของมอเตอร์ไซค์ไซส์เล็กให้ไปไกลกว่าที่เคยเป็นมา Suzuki RM50 Trick 2026 มาพร้อมกับดีไซน์ที่ดุดันและสปอร์ต โดดเด่นด้วยเส้นสายที่คมชัดและรูปลักษณ์ที่ทันสมัย มีความลงตัวระหว่างความโฉบเฉี่ยวกับความแข็งแกร่ง โครงสร้างตัวถังผลิตจากวัสดุน้ำหนักเบาแต่มีความแข็งแรงสูง ทำให้การควบคุมรถเป็นไปอย่างง่ายดายและมั่นใจ ไม่ว่าจะใช้งานบนถนนเมืองที่แคบหรือเส้นทางออฟโรดที่ท้าทายก็สามารถตอบสนองได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ในด้านขุมพลัง Suzuki RM50 Trick 2026 ติดตั้งเครื่องยนต์ขนาด 50 cc ที่ได้รับการปรับแต่งใหม่เพื่อให้การตอบสนองที่รวดเร็วและทรงพลังขึ้นกว่าเดิม เครื่องยนต์ได้รับการออกแบบให้มีการเผาไหม้ที่สะอาดและประหยัดน้ำมัน พร้อมระบบระบายความร้อนที่มีประสิทธิภาพ ทำให้สามารถขับขี่ได้ต่อเนื่องยาวนานโดยไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อนเกินกำหนด ระบบกันสะเทือนเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของรุ่นนี้ โดยใช้โช้คอัพด้านหน้าแบบ upside down และด้านหลังแบบ monoshock ที่ปรับค่าได้ทำให้การซับแรงกระแทกเป็นไปอย่างราบรื่นและมั่นคง แม้จะขับขี่บนเส้นทางที่เต็มไปด้วยหลุมบ่อหรืออุปสรรคก็ยังคงให้ความสบายและความมั่นใจแก่ผู้ขับขี่ ในส่วนของระบบเบรก Suzuki RM50 Trick 2026 ใช้ดิสเบรกทั้งด้านหน้าและด้านหลัง พร้อมเทคโนโลยี ABS ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการหยุดรถทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการขับด้วยความเร็วสูงหรือหยุดกระทันหันก็สามารถทำได้อย่างมั่นใจและปลอดภัยสูงสุด ด้านเทคโนโลยีและฟีเจอร์เสริม Suzuki RM50 Trick 2026 มาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลที่ให้ข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็ว รอบเครื่องยนต์ระดับน้ำมันและไฟเตือนต่างๆ ระบบไฟส่องสว่างแบบเลดรอบคันที่ให้แสงสว่างคมชัดและประหยัดพลังงานมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีการออกแบบเบาะนั่งที่รองรับสรีระได้อย่างดีทำให้การขับขี่ในระยะทางไกลก็ยังคงความสบาย สิ่งที่ทำให้ Suzuki RM50 Trick 2026 แตกต่างคือการออกแบบเพื่อรองรับผู้ขับขี่หลากหลายสไตล์ ไม่ว่าจะเป็นนักบิดสายผจญภัยที่ชอบความท้าทายบนเส้นทางธรรมชาติ หรือผู้ที่ต้องการรถจักรยานยนต์ขนาดกระทัดรัดสำหรับการใช้งานในเมือง รุ่นนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งหมด ด้วยน้ำหนักที่เบาคล่องตัวและกำลังเครื่องยนต์ที่เพียงพอสำหรับการใช้งานทุกวัน Suzuki ยังใส่ใจในเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยการพัฒนาเทคโนโลยีเครื่องยนต์ที่ลดการปล่อยไอเสีย ทำให้ Suzuki RM50 Trick 2026 เป็นมอเตอร์ไซค์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น อีกทั้งยังประหยัดพลังงานและค่าใช้จ่ายในการใช้งานระยะยาว สำหรับใครที่มองหามอเตอร์ไซค์ที่รวมเอาความสปอร์ต ความคล่องตัวความประหยัดและเทคโนโลยีสมัยใหม่ไว้ในหนึ่งเดียว Suzuki RM50 Trick 2026 ถือเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง การออกแบบที่ลงตัวทั้งสมรรถนะและความปลอดภัยช่วยให้คุณมั่นใจทุกครั้งที่ออกเดินทาง นี่คือรีวิวสเปคและคุณสมบัติที่โดดเด่นของ Suzuki RM50 Trick 2026 ที่เรานำมาฝากกันวันนี้ หากคุณชอบเนื้อหาดีๆ แบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Car Garage Hub เพื่อไม่พลาดการอัปเดตเกี่ยวกับรถรุ่นใหม่และยานยนต์ที่น่าสนใจทั่วโลก เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ